สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องสาวน้อยผู้ไทใจรักเกษตรนะครับ จะพามาดูผักกรีนคอสที่งามๆนะครับ กรีนคอส red oak green oak ที่ปลูกกรีนคอสเยอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่นะเขาจะชอบกรีนคอสกันนะครับ เขาบอกว่ามันอร่อย อร่อยมาก เขาบอกมันจะกรอบมากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้จะมีไกด์สาวผู้ไทพาตัดผักนะครับ วันนี้เราจะพามาตัดผักกันนะครับ โอเค ไป
วันนี้เราพาไปตัดผักกรีนคอสที่มันใหญ่แบบนี้ห่อละเด้จ้า
โอ้ดูครับ
แซ่บแบบนี้นะหวานๆกรอบๆ
ไปเลย
ไปเลยตัดเอาโลดแบบนี้ค่ะ
แนะนำด้วย
เอาต้นซับๆ
ซับๆคือคนตัดบ่
แม่นเหรอ แต่ว่าซับทุกต้นเด้ผักนะเพราะว่าดูแลอย่างดี
ไปครับเรา โอ
นะต้นนั้นใหญ่แท้นะต้นนี้ใหญ่แท้นะนะ
้ ไหน
นี่ต้นนี้มึงเนี่ยนะป้า
ไหนโอ้
เหยื่อสำนาคนตัดเนี่ย ยื้อมีถึง
โหดูนะครับอ้อมไปทางผู้
นี่
เหยียบเลย
โอ้
โอ้โหต้นใหญ่มากวิธีการตัดนะครับเราก็ตัดตรงโคน ชุบหนึ่งนี่ไหนไหน โอ้ใหญ่เท่ากับหน้าคนเลย ไหน
สูงใหญ่
ไหนเทียบตั้งขึ้นได้สูงไหม
สูง
โหดูครับสูงเท่ากับหน้าคน
ว้าว
ใหญ่มาก
กำลังแซ่บจำนี้นะ บัดเอาไปกินนะโอ้ยแต่ไปๆสองต้นก็เต็มกระต้าละ
โอ
ไง้
นี่ครับ
สองต้นก็เต็มกระต้าแล้วเอากระต้ามาน้อยโพด
ไปตัดอีก วันนี้เมนูเราคือ
เมี่ยงผัก
เมี่ยงผักสดนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็น
เมี่ยงผักน้ำจิ้มโทนตาด
กรีนโอ๊กนะครับอันนี้กรีนโอ๊ก
กินโอไก่ใหญ่นะนี่ตัดต้นนี้ก็แซ่บนะ
ส่วน
ระวัง
ที่ตัดก็ตัดตรงโคนมันแล้วก็เอาใบข้างล่างนะครับใบใต้มันที่เป็น เปื้อนๆออก นี่ไหน
ดำ
อันนี้ กำลังอร่อยนะครับอายุประมาณเนี่ยครับ45 ถึง 50พอดีครับตอนนี้ อายุ
ตัดผักที่ต้นก็เต็มกระต้าละเต็มแล้ว
45 วัน โอ้
มีได้มองเซอร์ละ
ไปอีกไปกินโอ๊ก นี่นะครับ red oak นะครับอันนี้
อันนี้กินโอ๊ก
red oak
เมื่อได้มองเซอร์ก็เต็มกระต้าละ
กินโอ๊กเอาสักต้นเดียวก็พอละกินคอเดียว
พี่น่ะต้นนี้ใหญ่
เลย โอ้ โอ้ดูครับใหญ่มาก กรีนโอ๊กอันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ
เต็มกระตาแล้ว
นี่จะเห็นว่าผมจะปลูกกรีนคอสเยอะกว่า ทุกชนิดเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะชอบกรีนคอสนะครับ ดูดิครับต้นใหญ่มาก สูงกว่าคืบมือ กำลัง ห่อพอดีเลยครับอันนี้คือจะตัดพรุ่งนี้นะครับ กรีนคอสกรีนคอส โอ้ได้เยอะเลย
เต็มกระตาละมือแล้วจ้า
เจวิ
ได้กรีนคอส2ต้น
พอจะบอก
เรดโอ๊ก2ต้นกรีนโอ๊กต้นหนึ่งก็เต็มละกระตานะต้นบักใหญ่
ไปเรา โอ้สวยมากเลยครับ กรีนคอสกรีนคอส
อันนี้นะพี่ลึกพี่หลี
นี่เลย
เนี่ยมึงแน่นะโง่พี่ลึก
<laughs> ดูครับต้นใหญ่มาก
ป่านอันกาดห่อนะ อันนี้เด็กกินอยู่บอก เดสตา
เนี่ยกรีนคอสครับกรีนคอสสวยๆ
นี่เอามาถ่ายหมองแจ้งเสิร์ฟหมวกดู มันสวยเลย
โอ้สวยมาก ต้นอะไรบ้างเนี่ยไปกินนะมัน
อาชีก่อน
กินคอส กรีนโอ๊กเลดโอ๊กค่ะ
นี่ครับ
อันนี้ได้อีแปลงหนึ่งด้วยจ้าแปลงนี้นะกำลังซับจ้าอาทิตย์หน้าก็น่าจะตัดได้นะจ้า ก็เลยอย่ามาถ่ายรูปกะยังทันอยู่นะจ้าอาทิตย์หน้ามาถ่ายรูปแล้วก็มาตัดเอาเด้อจ้ากำลังซับกำลังเดี๋ยวห่อ
โอ้กรีนคอส กรีนออส
ระวังล้มอย่าวิ่ง
อาทิตย์หน้าถ้าอยากมาชมสวนผักของน้องน้ำมนต์ ยังมีอยู่เยอะเลยนะคะแปลงที่ 4เสร็จแล้วจะได้มาถ่ายหมดเลย สำหรับวันนี้น้ำมนต์ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อย่าเมื่อแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวน้อยผู้ไทหน่อยนะคะ